ดีครับผมอยู่กับผมไอเบียร์คนเดิม
สวัสดีครับ ผม ไอเบียร์คนเดิมหน่อยไอจิ้มคนเดิม
วันนี้เราก็จะมาแกะกล่องสุ่มพิมรี่พายนะครับผมอันนี้คือแม่ผมสั่งของพี่พิมรี่พายมานะครับผมอันนี้แม่ผมสั่งนะครับผมแล้วก็จะมาทานกันนะครับอร่อยไหม ไปเดี๋ยวเราเริ่มเลย
น้ำสไปซี่
นี่นะผมไปแกะเลย ปึ๊บ
กลัวบาดมืออ่ะกลัวบาดมือจังเลย
ไอ้ดอกโอ้โหแกะง่ายมากเฮ้ยมันรูดเดียวเลยอะปุ๊บแค่ ได้เลยโอ้โหโคตรดีของ ไปแล้วก็
โอ้โหแกะยากมากเลยเนาะ
ได้ยัง นี่นะผมได้ละ ปึ๊บง่ายๆ อะไรก็ได้ง่ายๆเนี่ยผม เอาไว้ก่อน
นี่อะไรวะเนี่ยของแท้บอก
นี่นะครับผมกล่องสุ่มหน้าพี่เขา แกะมาแล้ว มีอะไรบ้างนี่ ปึ๊บ ได้แล้วนะครับผม นี่มีของมาอีกนะ
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
เขาห่อมาหลาย โอ้โอ้โอ้นี่ฮะ
นี่ไอ้น้ำของเราเนี่ย
โอ้ เป็นขนมหรืออะไรขนมชีส นี่นะครับผม โอ
อยากกิน้อ่ะอยากกิน
เดี๋ยวได้กินแน่นอนได้กินแน่นอน แล้วก็อันนี้คือ
กิน ไอ้แต่อีนะ
ขนมจีนนะครับผมน้ำยาปลา นี่ ว้าวกินมั่งกินมั่งมีเอ้ยขนมอะไรอ่ะ
ไอ้
ขอดูดิ
อันนี้ที่เคยกินอยู่
เฮ้ยเอาหยิบมาหยิบมาหยิบมาให้ดูหน่อย
อุ้ย
โบ๊ะเลย
อุ้ยวะ
นี่นั่งนั่งนั่ง
นี่อันนี้ที่ชอบกิน
โอ้
อยากกินอ่ะ
อยากได้กินไปชูกล้องดิโชว์มา
นี่เขาเป็นเทน
โชว์ โอ้ของเขานะครับผมมันอันนี้เป็นขนมล้วนๆเลยนะแบบของกินอันนี้อันเดียวกัน
ไอ้อยากกินแล้วน่ะ
อันนี้เป็นเหมือนคนละรสหรือเปล่าเนี่ยเอ้ยของพี่พิมพ์ เฮ้ยเนี่ยเขาเขียนเลยเนี่ยเฮ้ย ดูดิสองสามรสเลยฮะสองรสนะผม
เฮ้ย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 เกินไปบ้าเกินไปบ้าเกินไปบ้า
ก็สาว เฮ้ยดูดิ
เฮ้ยอะไรที่อยากกินแล้ว
โอเคแกะเลยอยากกินก็แกะเลยอะ ไม่มีปัญหา
น้ำหก
โอ้โห
น้ำหก
ตอนนี้อันนี้เดี๋ยวค่อยกินนะผม
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวค่อยกิน
อันเดียว
อ่ะกินก็ได้กินอยากกินเลยก็ได้ โอเคนะผม แต่ว่าปึ๊บนี่โอ้โห กินมาดูดีหลายอันมากเลยเดี๋ยวค่อยเช็ดเดี๋ยวค่อยเช็ด นี่แบบ กล้องไม่ดีก็ขอไปนะครับ เทออกมาเลยนะโอ้โห
โอ้ย
โอ้ผมไม่
ไอ้เจ้ากินอันนี้เลย
ครับผม
เขา
แบบหลายอันมากเลยทุกคน
ไอ้นี่เนี่ยเจ้ากินหน่อย
ว้าว
ไอ้ดูว่าเป็นน้ำนะน้ำปลอมมันเป็นน้ำปลอม
มีของ ใส่
มันเป็นน้ำปลอม เฮ้ยเบียร์ไอ้เพื่อนไอ้เบียร์
มันเป็นหลอดดูดเอ้าทำไมไม่มีหลอด แกะตรงนี้เลย เนี่ยฮะแกะวิธีการแกะ
มีหรอ ไอ้เจ้าจริงเรามีหรอไม่มี มันต้องให้เองเบียร์
นี่แล้วก็โอ้ แช่ตู้เย็นกินนี่โคตรอร่อยนะ โอ้โห
มันเป็นคล้ายๆเจลลี่
รู้หลาย ใช่ดูดไง หลายอันมากประมาณแบบ
เปรี้ยว
10 อันได้นะครับ10 อันได้ เก็บไว้ก่อนนะครับผม
เปรี้ยวอ่ะ
โอเคอันนี้คือของที่เราโยนเมื่อกี้นี้นะครับผมอันนี้อะไรเนี่ย จะบอกนะว่าเป็น เฮ้ย มันเป็นขนมอะไรอ่ะ มาลองแกะกันเลยไหมลองแกะเลยไหม
เป็นรสนี้ แม่ โจ๊เหมือนอันนี้นะ
ยี่ห้อเดียวกันเลยเนี่ยเอ้ยใช่ป่ะ
ซีโร่เจลลี่
เออเฮ้ย
โรเยลลี่
เฮ้ย นี่ดูนะครับทุกคน
คนละแบบกันนะ อันนี้เป็นแบบคล้ายๆยาสีฟันลองแกะดูดิ
แกะเลยนะของพวกเราแกะเลยไม่แบบมานั่งเก็บนั่งอะไรเลยแกะ
มันไกลอะ
มันไกลไปไหนแล้วน่ะ โอ้โหของเยอะมากเลยนะ นี่ แต่ โอ้โหยาสีฟัน เอาไว้แบบยาสีฟันนะผมกินได้
เอ้ยเจ็บจิ้มอ่ะ
กินเล่นนะครับผม
มี หลายรสด้วยนะเลมอน
เฮ้ยหลายรสอันนี้สีเขียวนะผม
แอปเปิล
แอปเปิ้ลนะครับผม
เจ๊เอาเนี่ย
โอ้
เปรี้ยว
มีรสเลมอน
แต่มันไม่ใช่ยาสีฟันนะมันคือแบบขนมเจลลี่อะไรพวกเนี้ย
อันนี้วางไว้นะฮะวางไว้ขยับกล่องมาหน่อยมองไม่เห็นเลย
อันนี้วางไว้กัน
นี่แบบ
เอ้ย
เยลลี่
ไหนแม่ดูดิ
เป็นเหมือนยาสีฟันนะผมมีสองรสหรือเปล่าเนี่ยทำไม
ไอเบียร์ไอเบียร์นี่ยังไงจริงนะ
เลยแกะไม่เป็นเฮ้ยมีสีแดงด้วยนี่ครับอันนี้ผมวางไว้ตรงนี้นะผม
อืม เปรี้ยว เฮ้ยอร่อยอ่ะ
นี่นะดูดิ3รสเลยครับทุกคน น่าจะอร่อยน่าดูนะที่เขาส่งมานะฮะนี่
อันนี้ต้องแช่เย็นไหม
ใช่ต้องน่าจะแช่หลายอันเลยแหละ
แต่ว่าต้องแช่
นี่ครับผม
แม่หนูกินเลยนะ
กินเลย
นี่ครับของมา
มันต้องแกะก่อนป่ะลูก
แกะแล้วนี่ไงอร่อยไหม
อ๋อ
อร่อยอร่อยอร่อย
เฮ้ยดูหน้าดิดูหน้าน้องหันหน้าไปหากล้องเลยอ่ะกินโชว์อีกรอบ
อื้อหือ
สมใจเขานะครับผม
เออรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเปรี้ยวนะแต่ว่าเป็นรสมะนาวอ่ะ
อันนี้ก็นี่ครับผม
เลมอน
เลมอนนะครับผมมีสีแดงแล้วก็สีเขียวนะครับผมแล้วก็
เลมอน สีแดงมันเปรี้ยวนะ
เอาสีเหลืองไปไหนอะเอาเลยตามสบาย เลมอนนะผมชอบสีเหลืองน่าจะอร่อยดี เราผมก็ยังไม่เคยกินกัน
ยังไม่กินแล้ว
อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้เขาห่อมาเพราะมันน่าจะมีอะไรแบบ ขนมแบบเป็น
บิสกิตสตรอเบอรี่โอ้ยอันนี้แม่ชอบ
ว้าว โอ้โห นี่นะครับผม เป็นแผ่นขนมแผ่นสตรอเบอรี่
ไว้กินกับกาแฟได้นะ
เหมือนกาแฟ
ประมาณ กะกะอันนี้กะกะเอาน่าจะแบบ10 อันได้นะครับผม โอ้ หลายรสด้วยแต่อันนี้น่าจะเป็นรส
เขาสุ่มมา
สตรอเบอรี่
อ๋ออันนี้เจ๊เจ๋มา
นี่ครับผมนี่นี่วางไว้ตรงนี้ค่ะ เอาวางไว้ก่อนวางไว้ก่อน วางไว้ข้างหลังนะครับผม โอ้ my god มาอันนี้ก็คือของที่เราแกะมาแล้ว
เปรี้ยว
อันสุดท้ายนะครับผม น้ำปลาที่แม่ชอบทำให้นะครับผมโอ้ของพี่พิมพ์นะครับ
จริงๆแล้วอ่ะคือแม่ F ไปหลายอย่างมากแต่ F ไม่ติด
ใช่ นี่นะผมอันนี้อันเดิม เอาไว้ก่อน นี่ น้ำปลาแม่อีพิมพ์โอ้ น่าจะอร่อยนะดูผมก็ไม่เคยลองเหมือนกันนะเคยลองแต่ของอันอื่นนะครับน้ำปลาร้าคุณผิด
เปรี้ยว
นะผมสอง
เปรี้ยว
ขวดสองขวดเลย
ไอ้ทุกคนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
อะไร
เปรี้ยวมันมาก แต่เราจะคือจริง
แล้วอร่อยไหม อร่อยไหมฮะ
อร่อย
กินโชว์แล้วกินโชว์เลยโอ้นี้ ดูข้างหลังสินี่แหละคือของที่เราได้มาทุกอย่างนะครับผมของที่เราได้มานะผม
นี่นะครับผมทุกคน
นะครับผม
มาแล้วทุกคน
หลายอย่างมาก นี่ขนมนี้น่าจะอร่อยนะรสชีสหลายอย่างอ่ะ อันนี้เนี่ยราคาเท่าไหร่เนี่ย หกเลยขอชิมหน่อยมั้งขอชิมมั้ง
300นิดๆเองแล้วเราได้ของเยอะขนาดเนี้ยถือว่าคุ้มมาก
เบียร์โจ๊กมันมีอะไรแบบขึ้นมาด้วยจริงอ่ะไอ้จะไม่จริงเลย
บอกกล้องไม่ต้องบอกเบียร์บอก
จริงทุกคนว่ามันแบบมีอะไรขึ้นมาไม่รู้อ่ะ
คิดว่าจะกี่วันหมดเนี่ยพรุ่งนี้แม่งก็กินกันหมดแล้ว
ของแบบนี้นะครับผมอันนี้แต่อันนี้ได้เยอะมากๆนะประมาณ10 วันได้นะ3 6
12ป่ะ
12วัน12 13เลยครับ10อะเกิน10ไปแค่นั้นแหละครับทุกคน
เอ้ยอันนี้แบบคือแบบเกินเลย
นี่ไงคือรายการสั่งของ
ให้เขาดูหน่อยก็ได้นะว่ามีก็สั่งประมาณนี้นะครับ
เราได้มาทั้งหมดอ่ะ9 ชิ้นนี่ไง
อ๋อคือแบบอันนี้ก็คือนับเป็นชิ้นหนึ่งใช่ไหม
ใช่เนี่ยไม่คือกล่องหนึ่ง
อ๋อ
ถ้านับเป็นชิ้นอย่างนั้นมันก็เยอะดิอันนี้เท่ากับเราสั่ง
แป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่ง
ตอนนี้อันนี้
เฮ้ยป๊อแป๊ะ
เอาแปะเลยนะผมไม่ได้
โอ้ย เยอะมาก
โอ้โห
เก้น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  มีของโปรดเก้นปะ
มีดิอันนี้แหละ โปรด
ของโปรดผมอันนี้เลย น้ำปลานะครับผมน้ำปลาร้าของโปรดผมนี่แหละของเขาเนี่ยแหละ น่าจะอร่อยต้องไปลองดูนะผม
เอ้ย
อย่าลืม
ปอแปะปอแปะไม่น่าน่ะ
โอเค นี่ดูดิยาสีฟันยาสีฟัน โอ้โหเยอะมากครับผมเข้าหลังเลยนี่
ป้าโคตรจะเยอะเลยป้า
ขับรถขับรถ
เนี่ย
นั่นนี่ครับผมโอ้ตีเลยนะ3พร้อมกันพร้อมกัน3 2 1โอ้ ไปแล้วไปแล้วบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์ให้กับช่องเราด้วยนะครับผมใช่ไหม
บายบ๊ายบาย